ถกกันมาหลายปีว่าเราสามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนจากบนอวกาศหรือจากบนดวงจันทร์ได้จริงไหม นั่นสิ มันได้ข้อสรุปหรือยังกันนะ หลายคนคิดว่าคำถามนี้เริ่มต้นขึ้นในตอนที่เราส่งนักบินอวกาศออกไปนอกโลกได้ แต่ผิดครับ เพราะว่าความเชื่อนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1754 หรือเมื่อ 200 กว่าปีที่แล้ว โดยนักบวชและนักโบราณคดีชาวอังกฤษนามว่าวิลเลียม สตูเคลีได้เขียนจดหมายที่บอกว่าเขาเชื่อว่ากำแพงเมืองจีนอาจจะมองเห็นจากดวงจันทร์ได้ ต่อมาในปี 1895 เฮนรี่ นอร์แมน นักข่าวชาวอังกฤษก็ออกมาพูดว่า กำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งก่อสร้างเพียงแห่งเดียวบนโลกที่มองเห็นได้จากดวงจันทร์ นอร์แมนอ้างการที่เขาสามารถมองเห็นหลุมบนดวงจันทร์เพื่อสนับสนุนความเชื่อของเขา พอถึงช่วงทศวรรษ 1930 ความเชื่อนี้ก็ยิ่งเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น จากการที่นิตยสาร Ripley's Believe It or Not เผยแพร่บทความเรื่องนี้ และตอนหนึ่งก็เขียนว่า กำแพงเมืองจีนเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์สิ่งเดียว ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตามนุษย์จากบนดวงจันทร์ จริงๆ เรื่องนี้มันก็ง่ายนิดเดียว ก็ไปถามนักบินอวกาศที่มีโอกาสออกไปนอกโลกซะสิว่า พวกเขาเคยเห็นกำแพงเมืองจีนหรือเปล่า เริ่มจากนักบินอวกาศชื่อดังชาวอเมริกันอย่างนีล อาร์มสตรองก็เคยถูกถามว่าเห็นกำแพงเมืองจีนจากบนดวงจันทร์ไหม อาร์มสตรองก็ตอบว่าเขามองไม่เห็นกำแพงเมืองจีนแต่อย่างใด นอกจากอาร์มสตรอง นักบินอวกาศชาวอเมริกันอีกคนอลัน บีน ก็ได้ตอบคำถามนี้เช่นกันว่า กำแพงเมืองจีนรวมไปถึงสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่บนโลก ไม่สามารถมองเห็นได้จากดวงจันทร์ สิ่งที่เขาเห็นก็คือโลกที่มีลักษณะเป็นลูกบอลกลมสีขาว และมีสีน้ำเงิน สีเหลือง รวมถึงสีเขียวปนอยู่เท่านั้น แต่ทางด้านของจีน พวกเขาไม่เชื่อในคำพูดของนักบินอวกาศทั้งสอง รวมไปถึงนาซาของจีนก็เชื่อว่า ทั้งหมดเป็นการดิสเครดิตและดูถูกกำแพงเมืองจีน อันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ของชาวจีน เป็นเวลาหลายสิบปีด้วยกันที่ในหนังสือเรียนของจีนเคยมีการใส่เนื้อหาที่ว่ากำแพงเมืองจีนสามารถมองเห็นได้จากอวกาศและดวงจันทร์ จนกระทั่งในปี 2003 เมื่อจีนส่งนักบินอวกาศคนแรกของตนคือหยางลี่เว่ยเดินทางออกนอกโลก หยางก็ได้ออกมาเปิดเผยในภายหลังว่า เขามองไม่เห็นกำแพงเมืองจีนจากอวกาศ นั่นจึงทำให้ความเชื่อนี้ถูกนำออกจากหนังสือเรียนของจีนไปในที่สุด ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ความเชื่อที่ว่าเราสามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนจากบนดวงจันทร์หรือจากอวกาศได้นั้น ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด แต่ถ้าจะให้พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะถ้าหากใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงมาก และอยู่ใกล้กับพื้นโลกพอสมควร ก็สามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนได้ เพียงแต่มันก็อาจจะไม่ชัดอยู่ดี